พลังม้า มุ่งมั่นตั้งใจ แมตช์ที่ผมประทับใจ แมตช์ที่เขาเอาซองฮึงมินอยู่อะซองฮึงมินต้องถามว่า Who are you
อ่ามา
สอง ปึ๊บกวินธรรมสัจจานันท์
อุ้ยเออท่าเนี่ยโหกวินเลยเหรอ
ถุงมือสไปเดอร์แมน จริงๆ ตอนที่เขามาการท่าเรือเสียดายร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม่มีใครปฏิเสธเรื่องของฝีมือเขาอยู่แล้วครับแต่ว่าบางทีเรื่องของร่างกายบางทีใช้งานมาหนัก
แต่เรื่องร่างกาย เป็นผู้รักษาประตูที่ที่เก่งมากครับฤดูกาลที่แล้วถ้าไม่ได้เขาเป็นผู้รักษาประตูตอนเลขสองครับผลงานเมืองทองก็อาจจะไม่ได้ดีเท่านี้ครับจริงๆครับ วิลเลียมป๊อป
ดู วี อาร์ นะครับ
ท่านี้ไม่มีใครแล้วท่านี้ว่าเสียดายเลยที่ตอนนี้คือไปอยู่จีนเนาะก็คือหวังว่าเลขสองมีโอกาสได้ดึงกลับมา เออเฉลิมศักดิ์อาคี
ผมเอาคำใบ้ครับ
มัน
ชาติไทยครับ
ขออีกคำใบ้เลยครับ
เทพตาปิด
อ๋อยิมครับวรชิต
ทำไมตัวมันแน่นยังอ่ะ
เป็นเป็นมุมกล้อง
เฮ้ย
นะครับ
ยิมเขาตอนแรกเขาไม่ไม่ได้ก้าวข้ามคำว่า wonderkid แต่ตอนนี้เขามีความดุดัน มันก็คือประสบการณ์เขาแหละที่เขาสะสมมา
เชโปวิด
ไม่ถูกต้องครับพี่
ฮะ เฮ้ย
เอ เค ไนน์
เฮ้ยฟองปรเมศ
ผมมีคุยกับผู้ใหญ่อะโครงการพาน้องกลับบ้านอยู่นะ เคยเจอเขาตั้งแต่เล็กๆเลย คุณพ่อพามาดอกฟุตบอล เป็นเยาวชนของการท่าเรือมาตั้งแต่ตอนนู้นเลย น้องก็เลือกอนาคตของน้องที่ถูกต้องที่มาอยู่อะคาเดมี่เมืองทอง
คือดีที่ที่เมืองทองก็ไม่ได้เร่งเร่งอะไรเขามากครับคือรอวันเติบโตของน้องปีนี้คือเหมือนเป็นเดอะแบกก็หวังว่าอย่าอย่าให้น้องได้ได้เจ็บอะไรเงี้ย พิชาอุทรา
โอ้ใช่แน่นอน กัปตัน
<laughs> ก็เป็นนักเตะที่เดอะแบกในแดนกลางคือปีที่แล้วเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะมากครับเป็นกัปตันที่แบบทุ่มเทมากเป็นมดงานที่ขยันสุดๆเออเออพี่เชฟ
ปึ๊บ สุพนันท์
พี่เชฟ
เขาเรียกว่าอะไร พลังม้า มุ่งมั่นตั้งใจ แมตช์ที่ผมประทับใจ แมตช์ที่เขาเอาซองฮึงมินอยู่อะซองฮึงมินต้องถามว่า Who are you
เฮอร์เบอร์ตี้ มีคนเดียวแล้วทรงอย่างเงี้ย เป็นนักเตะที่เก่งเลยคือบางทีไปคนเดียวจบเองได้เปิดแม่นๆจับบอลลงเล่นเองได้หมดเลยครับ
อ๋อ ต้นครับ น้องต้น น้องต้น
โอ้ย
น้องต้น
พูดถึงเหตุการณ์นี้หน่อยครับพี่
สนุก บอลสนุกครับเป็นอะไรที่โชคดีที่ท่าเรือกลับมาได้
สนุกสนุกกับบอลสนุก
ได้เล็งครับได้เปิดยัดเข้ามาโบ้งอ้าวลอสดึงจังหวะจ่ายยัดมาโบ้งอ้าวถึงฝั่งบุตโตนเลือกหักยัดมาเอ้าโอ้โหสามสองครับแฮตทริกของธีรศักดิ์จริงๆครับ
โอ้โห ขอใบได้ไหม
ที่ติดทีมชาติไทยพี่
อ๋อสมมุติใกล้ควร
ไม่ถูกต้องครับ
ฮะ
ขอคำใบ้เพิ่มครับ
หมายเลขสามสิบสี่ครับ
โอ้โห
ใครวะ ฮะ
ฮะ
คาคณะอ่ะ
ใช่ไงก็คือน้องก็ติดก่อนน้องก็ติดก่อนแล้วสมมุติเพิ่งจะเพิ่งจะติดนัดแรกไงเออถ้าคณะกันนั่นแหละเรื่องฝีมือตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยปีนี้นะครับเหมือนน้องแบบแบกแล้วกลายเป็นแบบฟอร์มยังไม่ได้กระเตื้องเท่าปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วยอมรับว่าเล่นดีมากเล่นดีมากๆครับ
อ้าว โอเค อ่ะผมลองไม่ต้องใบ้ ท่าเรือเนี่ยโดมเมืองทองเนี่ย เอ เค ไนน์
โอ้โห
เป็นไงแล้วแมตช์เนี่ยทีมผมแพ้
ก็เลยจำแม่นเลย
เออ เอ เค ไนน์ อ่ะปีก่อนอ่ะเล่นท่าเรือแล้วอยู่ๆก็กลับมาเมืองทองอีกรอบนึกออกไหมโดมเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาจาก
เออ
บี จี ก็ไม่ค่อยได้ลงแล้วแรกๆแล้วแล้วค่อยได้ลงแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นตัวหลักแล้ว <laughs> อ่ะลอง
เมืองทองอ่ะเมืองทองอ่ะธีรศิลป์ท่าเรือท่าเรือผมยอม
ผมผมรู้น่าจะเป็นตัวต่างชาติเซจิโอซัวเรส
พวกพี่ น่ะเห็นไหมบอกธีรศิลป์เพราะว่าท่าสไลด์อย่างเงี้ยใช่เลย
ซัวเรสเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่แฟนบอลรักมากเขาไม่ได้ทำแค่หน้าที่ในสนามช่วงโควิดซัวเรสเขาจะไปแจกข้าวในชุมชนคลองเตยไปแจกอุปกรณ์เด็กๆกัปตันทีมที่แบบแฟนบอลรักมากแล้ว
ไม่ต้องพูดถึงเลยคนนี้คือสุดยอดครับตอนนี้ไม่ยังไม่มีกองหน้าคนไหนที่จะแทนเขาได้ครับยังขาดมุ้ยไม่ได้อะต่อให้อายุมากก็ยังยังมีศักยภาพอยู่เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของประเทศตอนนี้
เย้
ร้องไห้